สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับแซมจากรถหมดสัญญาเช่ากันอีกแล้วนะครับผม วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ราคาประกาศมาเมื่อตะกี้นี้เองนะครับ เดี๋ยวแซมจะมาอัปเดต ราคารถล่าสุดของล่าสุดที่โกดังบางนากันเลยนะครับผมนะ ออกมาหลากหลายรุ่นมากๆนะครับ ตอนนี้นะราคานะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดคันไหนที่แซมคัดเอาไว้เนี่ย เดี๋ยวแซมก็จะแจ้งในคลิปนี้นะครับผมก็ ก่อนอื่นเลยนะครับผมแซม ฝากกดติดตามช่องรถหมดสัญญาเช่าของแซมกันนิดหนึ่งนะครับผมช่องดีๆที่ไม่ค่อยมีผู้ติดตามนะครับผมฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ให้แซมด้วยก็ดีนะครับผมจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปรถหมดสัญญาเช่าที่สวยๆที่แซมคัดไว้ให้นะครับผมนี่ โกดังบางนาเพื่อนๆน่าจะทราบแล้วเนาะว่าจอดอ่าว่าอยู่ตรงส่วนไหนของบางนานะ มารถไฟฟ้าก็ได้นะครับ บี ที เอส สายสีเขียวลงสถานีบางนานะครับนี่ นี่เห็นไหมครับมาได้นี่มาได้นะ ลงแล้วเดินย้อนกลับมาตรงสี่แยกบางนานะครับ เจ็ดร้อยเมตรก็ถึงโกดังบางนานะครับ ถ้าใครมาไม่ถูกยังไงเนี่ยเดี๋ยวแซมทิ้งเบอร์ไว้ในคลิปวิดีโอชุดนี้ไว้ให้เลยนะครับผมนี่นะ เดี๋ยวไล่ไปดูทีละแถวเลยนะครับว่าตอนนี้ราคามาเป็นยังไงบ้างนะ พรุ่งนี้วันแม่นะครับโกดังปิดนะครับผมพรุ่งนี้วันแม่นะเราเจอกันอีกทีคือวันพุธ นะครับผมแจ้งไว้ก่อนนะครับแจ้งไว้ก่อนเลยนะ มาเดี๋ยวไล่ไปดูทีละแถวเลยนะครับ เรื่องราคาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไล่จาก แถวที่อยู่ ไกลๆก่อนนะครับนี่อันนี้คือซ้ายมือของแซมนะครับก็คือไบเทคบางนานะครับ หรือข้างหน้านี่ก็คือไบเทคบางนานะครับ มาเริ่มจาก ในส่วนของตัว isuzu ตัวนี้ก่อนนะครับคันนี้ isuzu Highlander นะครับปี สองพันยี่สิบ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ไมล์ สองแสน ประมาณ สองแสนสองหมื่น นะครับ คันนี้ราคา ห้าศูนย์เก้า นะคันนี้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผมนี่นะ คันนี้นะ ต่อมาคันนี้รถ พึ่งมาเลยนะครับราคาพึ่งมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผม เป็นตัวเอ่อ เดี๋ยวนะครับ อีอ่าไม่ใช่ครับ รีโว่ double cab ยกสูง Prerunner นะครับสี่ประตูยกสูง ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ ราคาสี่อ่าราคา หกแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะ ใหม่สุดแล้วนะครับ ที่มีปี ยี่สิบสาม นะครับ อันนี้คือใหม่สุดเลย เกียร์อัตโนมัตินะครับ เครื่อง สองสี่ นะครับ เครื่อง สองพันสี่ นี่เห็นไหม เกียร์อัตโนมัตินะ เครื่อง สองพันสี่ นะ นี่ ช่วงล่างเขาเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นตัว Super Flex Suspension นะ นี่ เป็นรุ่นมิดนะครับ รุ่นมิดนะไหนได้คิ้วลงคิ้วล้อแบบนี้ด้วย นี่ นี่นะ คิ้วล้อจากโรงงานเลย แต่คันนี้แซมยังหากุญแจไม่เจอเลยนะรถสวยนะครับ แซมถามจากน้องแล้วรถสวย รถไม่ได้มีประเด็นอะไรตรงไหนนะ ในตัวนี้นะ นี่ หกแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน สองพันสี่ร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะครับ ราคามาแล้วนะ มี Prerunner ราคาใหม่มาด้วยเหมือนกันนะครับ ปี ยี่สิบ ราคาดีแสดงว่าราคาดีเลย เดี๋ยวพาไปดูนะ รถตู้ตอนนี้นะครับ เกียร์ธรรมดานะ เริ่มต้นไมล์อยู่หลักหมื่นนะครับ ปี สองพันยี่สิบ แบบเนี้ย ราคาอยู่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับรถตู้นะ ส่วนกลุ่มรถนี่ ราคาแรงนะครับ ข้ามไปเลย เพราะราคาค่อนข้างแรงนะครับผม นี่นะ มีแคปโฟร์วิวปี ยี่สิบสอง ด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดู รถเพิ่งเข้าเลยนะครับ แคปโฟร์วิวราคาก็เพิ่งมานะครับ แคปโฟร์วิวมีปี ยี่สิบสอง กับปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ อย่างสีขาวเนี่ยเป็นแคปโฟร์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่ นี่นะ ปี ยี่สิบสอง ราคาแซมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่อ่ะ มันเยอะ ให้ดูไมค์ก่อนแล้วกัน เปียธรรมดานะ นี่ดูปี ยี่สิบสอง โอ้ ไมค์เริ่มต้น เก้าหมื่นห้าพัน เองนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไมค์ เก้าหมื่นห้าพัน อ่ะ นี่ก็ได้หลังคาตามนี้นะครับ หลังคาตามนี้เลย อย่างตัวเนี้ยปียี่ปี ยี่สิบเอ็ด ราคา หกแสนสองพัน บาท ตัวนี้น่าจะราคา หกแสน อีกนิดนึง เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เพราะมันปีใหม่กว่าปี ยี่สิบสอง นะ แต่หน้าตาเหมือนกันนะครับ นี่ นะครับนี่เห็นไหม เหมือนกัน อันนี้ยี่สิบสองอันนี้คือยี่สิบเอ็ด สีเงินนี่คือปียี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าให้ดู ปียี่สิบเอ็ดนะ นี่ นะครับ ปียี่สิบเอ็ดนี้ราคาหกแสนสองพันบาทนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูแถวนี้ นะครับแถวเนี้ย สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาปียี่สิบสองราคามาละ เดี๋ยวแซมแจ้งราคาก่อนเลยนะเดี๋ยวพาไปดูนะ เดี๋ยวรอน้องก่อนเขาถ่ายคลิปอยู่เนาะเดี๋ยวพาเข้าไป เดี๋ยวนะ มาเดี๋ยวพาไปดูนะครับ น้องฤทธิ์รู้ราคาเท่าไหร่
หกสองสอง
ฮะ
หกสองสอง
อ๋อโอเค
หกสองสอง
โอเคหก อ่ะถามน้องละราคามาละ ปี ปียี่สิบสองแบบนี้นะครับ แคปโฟ ราคาอยู่หก หกสองสองนะครับแคปโฟนะแบบนี้หกสองสอง แต่ถ้าเป็นสีบอลเงินแบบเนี้ยปียี่สิบเอ็ดราคาหกศูนย์สองนะครับรถสวยทั้งคู่นะ ส่วนสี่ประตูแบบนี้ปียี่สิบสอง เกียร์ธรรมดานะครับขับสอง ราคามาแล้วนะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับไมล์เริ่มต้นอยู่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับไมล์เริ่มต้นอยู่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ยาวอย่างคันนี้เลยแล้วกันคันนี้ไมล์น้อยสุด ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะนี่ ปีใหม่มาก ปีสองพันยี่สิบสองนะครับ ดูใหม่ยันกรอบป้ายเลยนะครับ นี่ ให้ดูภายนงภายในหน่อย ไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับ นี่เป็นผ้าใบสีดำๆแบบนี้นะผ้ายางผ้ายาง สีดำๆแบบนี้พวกสติกเกอร์สะท้อนแสงพวกนี้เดี๋ยวลอกออกให้นะ นี่ เป็นเกียร์เดินหน้าหก speed นะครับ รถล็อกปียี่สิบสองนะ คันนี้สวยสุดแล้วทำดูแปดสามศูนย์ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสองส่วน เจ็ดหกสามคันนี้ไมล์หกหมื่นเก้าพันกิโลเมตรขายราคาเท่ากันนะครับเรทเดียวกันนะใครมาก่อนก็เลือก ไมล์น้อยๆก่อนเช่นเดียวกับกลุ่มรถตู้แบบนี้นะครับ เกียร์ธรรมดา ปีสองพันยี่สิบนะครับไมล์เริ่มต้น สามหมื่น ราคา เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่ มาย้ำอีกทีครับแคป โฟร์ wheel ปียี่สิบสอง ราคา หกแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับนี่ปียี่สิบสอง แล้วก็นี่เป็นสี่ประตูเนี่ยครับ ตัวเตี้ยปียี่สิบสองเช่นกันราคา สี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับเนี่ยทั้งแถบเลย นี่นะทั้งแถบ สติกเกอร์สะท้อนแสงอะไรเดี๋ยวลอกออกให้นะครับ มา มาดูกลุ่มนี้ที่ราคาเพิ่งมาเมื่อกี้เลย อ่า ตัวนี้ เป็น Prerunner ยกสูง เกียร์อัตโนมัตินะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ เลขไมล์เริ่มต้นอยู่แสน สี่หมื่นกว่านะครับ เดี๋ยวแซมแจ้งราคาก่อนก็แล้วกัน ราคาอยู่ ห้าแสน สองหมื่นสองพัน บาทสำหรับคันนี้นะ แต่คันนี้จะราคาอยู่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาแตกต่างกัน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อย่างคัน เจ็ด แปดห้าหนึ่ง เนี่ย เจ็ดแปดห้าหนึ่ง ไมล์แสนสี่นะครับ ราคา ห้าสองสอง แต่ถ้าเปิดไมล์แสนห้าขึ้น ไมล์แสนห้าขึ้นจะราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เป็นปี สองพันยี่สิบ หน้าหมูป่านะครับ ราคาน่าสนใจนะ เดี๋ยวเบิกกุญแจและแซมเบิกกุญแจมาเหมือนกันเดี๋ยวให้ดู เอ่อ คัน เจ็ดแปดห้าหนึ่ง ก็แล้วกัน อ่ะ มาดูคันนี้ภายใน อ่ะ ให้ดู นี่ ไมล์แสนสี่หมื่นสี่พันนะครับ คันนี้รถสวยสุดของกลุ่มนี้แล้วครับ รถเกรด A กุญแจครบด้วยนะครับ นี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เกียร์อัตโนมัติ นี่นะ หน้าจอระบบสัมผัสนะครับ นี่ ได้ตัว แคลิบอย กลุ่มนี้ได้แคลิบอยนะครับ นี่ด้านท้ายเดี๋ยวปรับสภาพให้นะครับ นี่เหมือนกัน นะครับ ถ้าไมล์แสนห้าขึ้นจะราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แต่ถ้าเป็น ไมล์ต่ำกว่าแสนห้าจะราคา ห้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท อ่ะ อย่างคันนี้เดี๋ยวดู เนี่ยกุญแจหนึ่งดอก ถ้าเป็นคันนี้นะ นี่กุญแจหนึ่งชุดนะครับ นี่ นี่นะหนึ่งชุดนะครับ อ่า คันนี้ไมล์แสนห้าหมื่นสี่ ก็จะราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ถูกกว่าหมื่นนึง นะครับ รถนี้ไมล์แสนกลางทุกคันนะครับ แซม list มาแล้วนะครับ list มาแล้วไมล์แสนแสนกลางทุกคันนะครับ อย่างมันคันเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งคันนี้ไมล์อยู่ แสนเจ็ดหมื่นกิโลเมตรนะครับ อย่างคันนี้เป็น โฟร์ wheel ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับ แต่บอกก่อนคันนี้มีตำหนิคือมีชนหน้ามานะครับ ราคาดี ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ไมล์เก้าหมื่นห้า ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน มีโดนหน้ามานะครับ บอกก่อนเนาะ มันก็เลยราคาจะต่ำกว่าคันอื่นนะครับ ไมล์เก้าหมื่นห้าพัน เอง คันนี้พ่อค้ามาดูแล้วนะครับ เตรียมซื้อไปวันพรุ่งนี้แล้วนะ ใครสนใจจองก่อนต้องจองภายในวันนี้นะครับ แคปโฟร์ ไมล์เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ เจ็ดห้าแปดสาม คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ เจ็ดห้าเก้าสอง ไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร เจ็ดห้าเก้าหนึ่ง คันนี้แซมหากุญแจไม่เจอ นะผ่านไม่เป็นไร เจ็ดห้าหกสี่ ไมล์ สองแสนเจ็ดพัน ครับ มา มาต่อด้วย Altis ดีกว่า Altis ราคามาแล้วนะครับ Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์เริ่มต้น หนึ่งหมื่น นะครับ ราคา ห้าแสนสองพัน บาท อย่างคันนี้ไมล์แสนคันนี้ไมล์ หมื่นสอง นะครับ ราคามาแล้วนะ Altis ปี ยี่สิบ เจ็ดห้าเจ็ดเก้า ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับผม เจ็ดห้าเจ็ดเก้า นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะ ปี สองพันยี่สิบ ตัว Entry นะครับ ออโต้นะ เจ็ดห้าหกเจ็ด ไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร เจ็ดห้าเก้าสี่ ไม่แน่ใจเท่าไหร่เนาะไม่เป็นไร อันนี้เป็นแคปโฟนะครับ ไมล์แสนนิดๆ ราคา หกแสนสองพัน บาทนะครับ นี่ก็อีกเช่นกัน ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับสำหรับคันนี้ ล็อตเดียวกันทั้งหมด เลขไมล์แสนกลางทุกคันนะครับ ส่วนในนี้แคปโฟร์วิวติดจองไปแล้วนะครับ แคปโฟร์วิวติดจองไปแล้วนะครับ ส่วนแคปเกียร์ธรรมดาแบบนี้นะครับ ตัว สองจุดสี่ ตัว E นะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ นี่แบบนี้นะ เลขไมล์ หนึ่งแสนนิดๆนะครับ สามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทแบบนี้ สองจุดสี่ อี นะครับ นี่ นี่นะ ตรงนี้มีจอด สาม คัน เดี๋ยวจะมีอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู มาโซน Altis ดีกว่า ราคาน่าสนใจนะครับ Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ภายในสีดำ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ ราคา ห้าแสนสองพัน บาท ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม แคปมาเดี๋ยวส่งให้นะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไม่ไมล์จริงแน่นอนนะครับ ล็อตนี้สวยทุกคัน ห้าแสนสองพัน บาทนะครับ นี่ มีอีกนะครับ ขวามือแซมก็มี นี่นะ ปี ยี่สิบสอง ราคามาแล้วที่บอก สี่แสนห้าหมื่นสองพัน นะครับ ส่วนกลุ่มที่เป็นหลายสีเนี่ย เดี๋ยวแซมข้ามไปนะ เนื่องจากว่าราคามันตึงมากนะ ผ่านไปนะครับ ผ่านเลยนะครับ ราคามันตึง ก็จะไม่แนะนำนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ เป็นตัวแคป สองจุดสี่ อี เนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับ เลขไมล์เริ่มต้น หนึ่งแสน นะครับ จริงๆราคามันประมาณการนะ เริ่มต้นคือ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน จนถึง สามแสนเก้าหมื่นสองพัน นะครับ ขึ้นอยู่กับ สภาพรถแล้วก็เลขไมล์นะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะ นี่มา เยอะเข้ามาเยอะนะครับ มาเดี๋ยวไปต่อ แคป โฟร์ wheel ก็มีอยู่ตรงนี้เพิ่มเติมอีกสองคันนะครับ ปี ยี่สิบ ไมล์เริ่มต้น หนึ่งแสน ต้นๆนะครับ ราคา หกแสนสองพัน บาทนะ พวกนี้ หกแสนสองพัน บาท เนี่ย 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 แคป โฟร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ นี่เช่นกันเนี่ย ก็แคป โฟร์ นี่ก็ใช่นะครับ อืม อันนี้ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ เจ็ดห้าแปดสอง โอ้ แต่ไม่มี ไม่มีตัว เลขใหม่เลย หาไม่เจอ อ๋อ ราคาเท่าไหร่พี่ โอเค โอเค มา เดี๋ยวพาไปดูรถหลุด จองคันหนึ่งนะ รถยอดนิยมเลย เดี๋ยวพาไปดู ล็อกโคราคาอยู่เท่าไหร่นะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นะครับสำหรับล็อกโคปี สองพันยี่สิบ อ่ะ ปี สองพันสิบเก้า ล็อกโคนะครับ นี่ นะครับ เยอะมากนะครับ Smart Cab แบบนี้เยอะมากนะครับ มาดูคันนี้ดีกว่าใครหาแคปราคา สองแสน กลางๆ แนะนำนะครับ คันนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัว Smart Cab เกียร์ธรรมดานะครับ Smart Smart Cab เตี้ยเกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่ สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่เป็นรุ่น สองจุดสี่ ตัว G นะครับ ตัวท็อปสุดนะ สองจุดสี่ G ท็อปสุด เลขไมล์ สองแสนหกหมื่นแปดพัน นะครับ แต่ราคาเอาไปเลยนะ ราคาพ่อค้าเลย สองแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ ต้องจองภายในวันนี้นะครับ ใครเห็นคลิปวิดีโอชุดนี้นะ แคปมาเดี๋ยวแซมส่งรูปและราคาให้ปี สิบเจ็ด ไมล์ สองแสนหกหมื่นแปดพัน ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะสำหรับตัวนี้นะ พ่อค้าจะมาเอาไปวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ จองได้จองเลยนะคันนี้นะ ได้แคลรี่บอยด้วย นะครับ เกียร์ธรรมดานะ สองแสน สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ มา เดี๋ยวไปดูรถ หน้ายาวตัวนี้ มีคันหนึ่งหลุดนะ คันนี้ครับผม ปี สองพันยี่สิบ นะ นี่นี่นี่คันนี้ หลุดจองนะครับ ราคา ห้าแสนสี่หมื่น ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคันนี้ หลุดจองนะ หลุดจองยังไม่ปรับสภาพนะครับ ห้าแสนสี่หมื่น ไม่เกิน ห้าแสนห้าหมื่น นี่แหละประมาณนี้แหละราคานี้ ปี สองพันยี่สิบ นะครับสำหรับคันนี้นะ เป็นป้ายสีเขียวนะครับ ไม่ใช่ป้ายฟ้านะ ป้ายเขียวเนาะคันนี้นะ คันนี้หลุดจองนะ เลขไมล์น่าจะอยู่ประมาณแสน แสนหน่อยๆ แสนอ่อนๆเนี่ยประมาณนี้นะ หลุดจองนะคันนี้นะ มีคันเดียวคันสุดท้ายนะ ที่เหลือติดบุ๊กหมดแล้วนะครับ ติดบุ๊กหมดแล้วนะ นี่คันเดียวนะ ห้าแสนกลางนะครับ ปียี่สิบ มา มาดูเอาติดตรงนี้ด้วย เอาติด เอาติดก็ปียี่สิบเช่นกันนะครับ ไมล์เริ่มต้นก็คืออย่างที่แซมบอก หนึ่งหมื่น นะ มี มีประมาณ เจ็ดแปด คันอยู่นะครับ ตอนนี้ยังว่างอยู่ทุกคันนะส่วน Vios นะครับ Vios ตอนนี้ก็ยังว่างอยู่นะ อย่าง Vios ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไมล์ ห้าหมื่นหกพัน ตัวนี้นะ สีขาวปี ยี่สิบสอง รุ่น Entry นะครับ ราคา สามแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะ อันนี้ไมล์ หกหมื่นสองพัน ครับ ราคา สามแสนหกหมื่นสองพัน บาทเช่นกันนะครับ อันนี้ไมล์ หกหมื่นสองพัน นะครับ เนี่ยก็กลุ่มเอาติดทั้งนั้นเลย ปี ยี่สิบ เบาะดำนะครับ ยังมีรถอยู่นะ อย่างตัวนี้ไมล์ เก้าพันสี่ร้อย เอง เอาติดคันนี้ไมล์ เก้าพันสี่ร้อย ราคา ห้าแสนสองพัน นะครับ นี่ก็ Vios อีกแล้ว Vios เยอะนะครับ ไมล์น้อยๆทุกคันครับ คันนี้ไมล์ ห้าหมื่นสามพัน เก้าสามเจ็ดศูนย์ ไมล์ ห้าหมื่นสามพัน นะครับ ถ้าไมล์น้อยสุดของกลุ่ม Vios คือตัวนี้นะครับ เก้าสามเจ็ดหก ไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสน อ่ะ สามแสนหกหมื่นสองพัน บาทเช่นกันนะส่วนวินนี้ก็ยังไม่ไปทันทีหาเนื้อคู่นะครับ ปี ยี่สิบ V-Cross สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel ปี ยี่สิบ ไมล์ หกหมื่น เกียร์ธรรมดา ราคา หกแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ยังไม่ไปทันทีเลยนะ Highlander ด้วย โฟร์ wheel นะครับ มาดูนี่ Xpander รถเพิ่งเข้ามานะครับ ปี ยี่สิบสอง ยังไม่มีราคานะครับ ส่วนตัวนี้มีราคาแล้วตัวปี สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดเก้า Highlander Gear Auto ไมล์ สองแสนสอง นะครับ คันนี้ คันนี้จะราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Highlander ปี ยี่สิบ ยี่สิบ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สี่ประตู Gear Auto นะครับ นี่นะ นี่นี่นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนตัวนี้ราคายังไม่มานะครับ แต่คาดการราคามาละ หกแสนเจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ ปี สิบเจ็ด เลขไมล์แซมไม่แน่ใจว่าประมาณ สองแสน หรือเปล่า ปี สิบเจ็ด ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทแน่นอน แต่แค่รอเขาราคามาอย่างแน่นอนเท่านั้นเองนะครับ Legender แซมเพิ่งถ่ายคลิปไปเมื่อเช้านะครับ Legender ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน Legender นะ มีคันเดียวเป็น สองจุดแปด โฟร์ wheel นะครับ Sigma โฟร์ Legender ปี ยี่สิบเอ็ด ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าพัน บาทนะครับ ป้ายแดงคันนี้ออกห้าง หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับ Legender คันนี้ สองจุดแปด โฟร์ wheel นะ ใครอยากได้รูปภาพคันนี้ก็โทรมานะ แคปมาเดี๋ยวแซมส่งรูปให้ดูถ่ายไว้ละนะครับ เราก็มีคันนี้ราคามาแล้ว ถามกันมาเยอะมากๆเลยสำหรับ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด E Sport นะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่น ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน เจ็ดหมื่นสามพัน ประมาณนี้ ปี ยี่สิบสาม นะครับ สวยกริบมาก ราคา หกแสนสอง หกแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะครับ หกแสนหกหมื่นสองพัน บาทสำหรับ Altis คันนี้นะ ราคามาแล้ว หนึ่งจุดแปด E Sport นะครับ สวยมาก ไมล์น้อยมากครับ แทบไม่มีตำหนิเลย หกแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับ Altis ตัวนี้นะ ปี ยี่สิบสาม คือใหม่ที่สุดแล้วของกลุ่ม Altis นี่นะครับ หมุดใหม่สุดละนะ หมดแล้วที่เพิ่งเข้ามานี่คือเป็นราคาล่าสุดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็รถก็เพิ่งเข้าเหมือนกัน Highlander รถน่าจะล็อก ไม่ล็อก โอ้ หนึ่งจุดเก้า Highlander ไม่อยู่ถึงเลขสองไหมเนี่ย โอ้ ไม่แสนห้าคันนี้ไม่แสนห้าเฮ้ยคันนี้ไม่น้อยนะครับ ราคาไม่รู้จะจบอยู่ที่ ห้าหนึ่งเก้า หรือเปล่า คันนี้ไม่น้อยมากนะครับ เพราะที่มาเนี่ยไม่อยู่ สองแสนสอง ที่แซมบอกเมื่อกี้ อันนี้ไม่แสนห้าอันนี้ไม่น้อย ขอดูปีนิดนึงนะครับ ปีรถนิดนึงว่าปีรถเท่าไหร่นะครับ อืม ขออนุญาต อ๋อปียี่สิบเหมือนกันรถเหมือนรถเมื่อกี้เลยนะครับปียี่สิบ ก็ราคาต้องบอกก่อนเนาะไม่แน่ใจว่าจะจบอยู่ที่ห้าหนึ่งเก้าหรือเปล่าเนี่ย ประวัติศูนย์วิ่งต่อไปเข้าศูนย์ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ด หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน เนาะ โอ้ราคา ถ้าห้าหนึ่งเก้านี่สวยเลยนะครับไม่น้อยด้วย นะ นี่นะ ไม่น้อยมากห้าไม่หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะ แล้วก็มี Camry Hybrid คันนี้เพิ่งคืนมานะครับ ยังไม่ทราบว่ารถปีอะไรน่าจะเป็นปียี่สิบสองแน่เลย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยทะเบียนใหม่มาก เนี่ย Camry Hybrid นะครับ พรีเมียมด้วยมีซันรูฟนะครับนี่ รถเพิ่งเข้านะราคายังไม่มารุ่นอะไรก็ยังไม่มีเลยข้อมูล นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูข้างในบ้างดีกว่า นะครับข้างนอกพาไปชมหมดละ ในส่วนของข้างในก็มีหลากหลายรุ่นก็ติดจองไปถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับอย่างตัว Staria ก็เพิ่งจองไปเมื่อเช้านี้นะครับ อันนี้ก็ติดจองแล้ว Camry พร้อม พร้อมขายแล้วนะครับเนี่ย Staria ก็ติดจองไปแล้ว นะครับ ก็จะเหลือตัว ไฮบริดที่ยังว่างอยู่นะครับ เอาผาด สองจุดห้า ไฮบริดเนี่ยยังว่างอยู่สามคันนี้นะครับยังว่างอยู่ ปีสิบเก้านะครับไมล์แสนกลางทั้งสามคันนี้ ยังว่างอยู่นะครับผม แล้วก็แคปโฟร์วิวคันนี้ลูกค้าแซมจองมาแล้วนะครับเตรียมนำไปปรับสภาพนะ เจอกันภายในเดือนนี้เต็มที่คือสิ้นเดือนนี้นะนี่ลูกค้าแซมเองโอเคประมาณนี้เนาะคลิปนี้นะใครสนใจยังไงก็ โทรมาหาแซมได้ตามเบอร์ในคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวแซมจะ อยากได้รูปภาพคันไหนก็โทรมาก็แล้วกันซื้อเงินสดของแซมไม่มีบวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเสียค่าโอนเพิ่มเติมอีกแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับพรุ่งนี้โกดังปิดนะครับวันแม่นะเจอกันวันพุธนะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ